ได้แล้วครับท่านผู้ชม ถูก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมา unbox นะครับ ก็ ไปประมูล รอกตกปลามาครับ แล้วก็ชนะครับได้ครับ ชนะในราคาแค่ รวมทั้งส่ง EMS นะครับ 350 บาทนะครับ เนี่ยครับรอกตัวใหม่ของผมครับ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูนะครับว่า จะ เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันนะครับผม แกะกล่องเลยนะครับ โอเค โอ้แกะค่อนข้างยากนะครับ โอเคครับ แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็น รอกตัวใหม่ของผมครับ ในราคา 350 บาท ที่ประมูล <coughs> ชนะนะครับผม ก็จะเป็นยี่ห้อ Scorpion นะครับ RS 2000 เบอร์ 2000 นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน แกะค่อนข้างยากใช้มือเดียว <laughs> ถือกล้องด้วย โอ้โห นี่ก็จะเป็นเบอร์ 2,000 นะครับ ข้างในก็จะมีรอก แล้วก็มีอุปกรณ์ครับผม โอเค ในราคา 300 บาทครับ 350 ครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้เครดิตเว็บที่ ผมไปประมูลมาแล้วกันนะครับ ว่าประมูลจาก เพจไหนนะครับผม โอเคครับ ใช้ได้ครับสำหรับ รอกในราคาที่ชนะประมูลอยู่ที่ราคา 250 บาท แล้วก็มีค่าขนส่ง EMS อีก100 บาทนะครับ รวมทั้งหมดนะครับเป็น 350 บาท วันนี้ส่งมาถึงที่ทำงานเลยครับผม โอเคครับผม เยี่ยมมาก สุดยอดครับผม โอเค ได้แล้วครับท่านผู้ชม ถูก อ๋อ ปลากด ปลากด โอ้โหท่านผู้ชมครับ ปลากดครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหคลิปนี้มาตกกระสูบครับได้ปลากดครับผม โอ้โห สุดยอด โอ้ยขี้เกียจกลับอ่ะ ปล่อยไปเลยเอาไป โอเคครับผมวันนี้ก็มาลองนะครับ รอกตัวใหม่นะครับผมโอเค ในราคา250 บาท ก็ถือว่าโอเคครับตีลื่นมากๆครับผม ตีไกลครับผม โอเคครับใช้ได้ครับ ก็ได้ปลาด้วยนะครับผมเป็นปลากดนะครับ โอเคสุดยอดเยี่ยม
สำหรับเพจที่ผมไปประมูลมานะครับผม ก็จะเป็นเพจนี้นะครับทาง Facebook นะครับ นี่ครับชื่อเพจครับซื้อขายประมูลคันเบ็ดรอกอุปกรณ์ตกปลานะครับผม ส่วนอื่นๆภาคกลางและจังหวัดใกล้เคียงนะครับผม นี่ครับหน้าตาเพจก็จะเป็นแบบนี้ครับผม วันนั้นผม ประมูลนะครับรอกครับผมชนะประมูลครับผมในราคาที่250 บาทครับผม นี่ครับ เรียบร้อยชนะปุ๊บก็จะมีค่าจัดส่ง EMS อีก100 บาทครับผม นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆนักตกปลานะครับที่ต้องการอุปกรณ์คันนะครับก็เชิญเพจนี้ได้นะครับผม นี่ครับเพจนี้ครับผมครับลองเข้าไปดูนะครับผมโอเคครับ
ก็อย่าลืมนะครับถ้าเข้า youtube.com นะครับลองค้นหาคำว่า THOENG Channel นะครับ THOENG CHANNEL THOENG Channel ค้นหาได้เลยครับ search หาเลย นี่ปุ๊บก็จะขึ้นก็จะเห็น THOENG Channel วิดีโอของผมนะครับคลิกเข้าไปเลยครับผม ก็ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ หน้า THOENG Channel ท่องเที่ยวตกปลาไลฟ์สไตล์นะครับผมของผมนะครับ ก็จะมีวิดีโอประมาณ100 กว่าวิดีโอนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปตกปลาครับผม ก็ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนี่ยครับคนติดตามน้อยอยู่นะครับช่วยผมด้วย โอเคสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับโอเค